สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Talk about Kids ค่ะ รายการที่คุณผู้ชมจะมาเจอกับแอนนะคะเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงนะคะบ่ายโมงตรงค่ะทาง RaklukeFamilyChannel เรื่องราวที่เราคุยกันแน่นอนเกี่ยวกับลูกวัย kids นะคะน้องๆวัยตั้งแต่ สาม จนถึง เก้า ปีด้วยกัน ทุกเรื่องค่ะ สุขภาพการเรียนรู้พัฒนาการวิธีต่างๆ ในการเสริมสร้างศักยภาพของลูกวัย kids และที่สำคัญต้องทำให้เขามีความสุขด้วยนะคะ เราคุยกันที่นี่นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ อยากจะมีไอเดียไหนในการพัฒนาลูกของเราทำให้ลูกของเรามีความสุขแชร์กันได้สองช่องทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง หรือใครบอกว่าสะดวกโทรมาดีกว่าได้เลยค่ะ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง แปดสี่เก้าสาม ส่วนคำถามที่จะถามไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะแอนถามว่าเจ้าตัวเล็กที่บ้านของคุณผู้ชมนะคะ ชอบตั้งคำถามเรื่องอะไรแหมเด็กๆหลายคนเป็นวัยของเจ้าหนูจำไม่ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเลยถามค่ะว่าเจ้าตัวเล็กที่บ้านของคุณผู้ชมจะชอบตั้งคำถามเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ผู้โชคดีสองท่านด้วยกันค่ะ จะได้รับไปเลยนะคะ เป้สวยๆจากโอวัลตินสมาร์ทท่านละหนึ่งใบด้วยกันนะคะ ย้ำคำถามอีกหนึ่งครั้ง เจ้าตัวเล็กที่บ้านของคุณผู้ชมชอบตั้งคำถามเรื่องอะไร ส่วนเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของการส่งเสริมความสามารถของลูกวัย kids แต่เชื่อไหมคะหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจนะคะให้มันกลายเป็นความสามารถอันโดดเด่นของลูกเรา แต่มันเป็นไปแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามในช่วง Kids Talent ค่ะ
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
ถ้าพูดถึงวิชาต่างๆที่คุณผู้ชมอยากจะให้ลูกของเราเก่งนะคะมีหลายวิชาค่ะหนึ่งในนั้นคือวิชาคณิตศาสตร์นะคะหลายคนนึกถึงการบวกลบคูณหาร จริงๆแล้วคณิตศาสตร์มีมากกว่านั้นนะคะการคิดเป็นตรรกะการคิดเป็นเหตุผลทำอย่างไรให้ลูกของเราเป็นเด็กที่คิดอย่างมีเหตุมีผลนะคะวันนี้ครอบครัวที่เป็นแขกรับเชิญของเราน่ารักจริงๆค่ะน้องเขาเคยผ่านนะคะการวัดแววนะคะเป็นเรียกได้ว่าวัดแววกับศูนย์อัจฉริยภาพมสวน้องเขาบอกมีความสามารถโดดเด่นเกินวัยเดียวกันซะอีกนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันนะคะกับน้องเคนค่ะเด็กชายกฤติเดชนะคะมาพร้อมกับคุณแม่จันทนาและคุณพ่อมนตรีบุญยยุทธกุลค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเคนน้องเคนอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อสาม
อสามโรงเรียนอะไรนะ
โออิ่มเอม
อิ่มเอม
<laughs> เสียงตอบเสียงนิดนึง
อ๋อคุณแม่มีลูกกี่คนคะ
<laughs> สองคนค่ะ
สองคน คนนี้เป็น
คนโต
คนโตแล้วคนเล็กล่ะคะ
ค่ะ คนเล็กเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
สามขวบครึ่ง
สามขวบครึ่ง น้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ
แคนดี้
โอ้โหน้องชื่อน่ากินเนอะ
อืม <laughs>
<laughs> แล้วพี่เคนช่วยดูแลน้องไหมครับ ช่วยยังไงบ้าง
ทำอะไรบ้างทำ
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างลูก
อะไรให้น้องบ้างครับ
ฮะ
ว่าเยอะจนจำไม่ได้เลย
เยอะมากเลยเหรอ
พาน้องไปส่งโรงเรียนใช่ไหมลูก
ฉัน
<laughs> ส่งที่ห้องเนาะ
อ๋อเป็นพี่ชายที่แสนดี พาน้องไปส่งที่ห้องเรียนด้วย
ครับ
ค่ะทุกวัน
อืม น่ารักเนอะ
ค่ะ
อ่ะแต่นี่ต้องถามก่อนค่ะ เพราะว่าเห็นว่าหนุ่มน้อยคนนี้นะ ที่แอนเห็นจากข้อมูลเขาบอกว่าเคยผ่านการวัดแววกับศูนย์อัจฉริยภาพมสวนะคะ ว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษเกินวัยเดียวกัน
ค่ะ
เกินเกินยังไงคะคุณแม่
ค่ะ เอ่อก็อาจจะเป็นว่า
ผลออกมายังไง
เอ่อของเขาเนี่ยคือวัดทางด้านคณิตศาสตร์อะนะคะก็อาจจะเป็นว่าที่โรงเรียนเขาด้วยที่โรงเรียนเคนเขาจะเอ่อสอนเหมือนสอนเกินเกินในชั้นอนุบาลสาม
อืม ค่ะ ให้เผื่อไว้เลย
ใช่แล้วคือเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ก็เลยเขาก็เลยจะรู้ก่อนเพื่อนวัยเดียวกันนะคะแต่ก็จะมีเด็กบางคนที่ที่แบบว่ารับอาจจะรับไม่ไม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ คือผลนี่คือแสดงว่าน้องออกมาเกินวัยเดียวกัน เกินไปเยอะไหมคะ
ค่ะ
ได้มาเท่ากับระดับ
เยอะไหม ก็หนึ่งขวบ
อืม
บวกอีกหนึ่งขวบ
บวกไปอีกหนึ่งขวบ
คือเกินขึ้นมาอีกหนึ่งปี
ค่ะก็เหมือนกับเด็กปหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ
ค่ะ
้ ใช้ได้เลยทีเดียว ใครๆก็อยากให้ลูกเราได้รับเกินนะ แต่ทีนี้เขาก็เป็นเด็กที่แบบรับมาแบบมีความสุขด้วย
<laughs>
ไม่ได้กดดัน
ค่ะก็สนุกสนานของเขาอะค่ะเวลาเขาเรียนได้เรียน
ครับ
ไอ้นี่คือวัดด้านคณิตศาสตร์
รู้อะไรใหม่ๆ คณิตศาสตร์คือวัดทุกด้านนะคะแต่ด้านที่เขาเขาจะเอ่อเกินวัยของเขาก็จะมีคณิตศาสตร์กับทางด้านกีฬาซึ่งกีฬาคุณแม่มองว่าอาจจะเป็นด้วยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเขาที่แบบว่า
อ๋อ ค่ะ เป็นเด็กช่องเล่นเลยไหมคะคนนี้
เอ่อเขาชอบเล่น
ใช่ครับชอบโหน
ชอบโหน
โหน
ใช่ครับ
อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นแววน้องเรื่องคณิตศาสตร์ไหมคะ เพราะว่าพอเราไม่ได้พาไปบางทีเราก็ไม่รู้เนอะ แต่ต้องถามคุณพ่อคุณแม่ส่วนตัวเลย
ใช่
เอ๊ะ มีสังเกตไหม โอ้ กลับมานึกย้อน เออ ผลมันออกมา เออ มันก็ใช่นะเมื่อก่อน ตอนที่เราเลี้ยงเขาเล็กๆเนี่ยเขาชอบทำนู่นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น
เอ่อคุณคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้มองเป็นจุดไปอะค่ะคือเพราะว่าเด็กเล็กอะค่ะเราจะไม่ทราบว่าเขาเขาเด่นด้านไหนเราก็จะแบบว่าทั่วๆให้เขาได้ลองทำอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ อ๋อ ให้ลองหลายๆอย่างแล้วคุณพ่อล่ะคะ
ใช่
ก็เหมือนกับคุณแม่ครับ
ชวนเล่นกีฬาป่ะ หนุ่มคนนี้
ก็ส่วนใหญ่จะพาไปวิ่งขี่จักรยาน
พ่อแนว <chuckles>
อ๋
อ่า
ค่ะ
อ
ส่วนใหญ่
ไปออกกำลังกายด้วยกัน
ใช
ครับผม่
แสดงว่าเป็นหนุ่มที่ชอบลอง คุณแม่บอกว่าให้ลองหลายๆอย่าง
ใช่
ครับ
แต่
เป็นคนกลัว กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆไหมคนเนี้ย
เป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าเกิดเจอสิ่งแวดล้อมแปลกๆเขาจะต้องใช้เวลาในการที่จะมองก่อนว่ามีอะไรรอบตัวเขาแล้วค่อยซน
ค่ะ อ๋อ พี่แอนว่าตรงนี้เริ่มชินแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะอัน
เริ่มได้แล้วครับเริ่ม
เออ
อันนี้เริ่มชินแล้ว
ได้แล้วครับ
เริ่มเริ่มจะชินมาสักระยะแล้วนะ โอเค น้องเคนครับ พี่แอนเห็นที่ข้อมือ นาฬิกาเราไซส์เล็กไหมไหมลูก <laughs> เนี่ย นาฬิกาอะไรครับ
ตอนนี้ที
ทำอะไรได้บ้าง เขินเขิน ทำอะไรได้บ้างนาฬิกานี้ ใหญ่มากเลยพี่แอน ดูยังไงอะ
อืม
เห็นไม่เห็นมีบอกเวลาเลย เห็นปะ
เอาไว้ทำอะไรลูกไอ้
เอาไว้ทำอะไรครับ ยิ้มยิ้ม
เอาแปลงร่าง
เอาไว้ทำอะไร
ไม่ไม่เน้นคุยเก่งเน้นสน
อ๋อแต่ก็เขาชอบแบบว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีอ c เซสซอรี่เป็นหนุ่มน้อยของเรา
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าบอกว่ากิจกรรมที่คุณแม่ให้ทำตอนเล็กๆเขาอยากลองเขาก็ลองทุกอย่างอย่างนี้ต้องถามซื้ออะไรหรือว่าจัดหาอะไรให้เขาได้มาฝึกได้เล่นบ้างคะ
ใช่ได้เลย เป็นเลโก้อะค่ะที่แบบให้เขาต่อใช่
อ๋อไอ้พวกตัวต่อทั้งหลาย
ใช่ครับ
เขาชอบเลยนะ
ต่อนานาชอบมาก
ชอบมาก
แล้วก็มีระบายสีเอาสีให้แล้วก็ระบายได้ฝึกมือฝึกกล้ามเนื้อเขาก่อนเตรียมพร้อมที่จะเขียนจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อือฮึอือฮึ
เขาจะชอบชอบระบายสี
ชอบตัวต่อทั้งหลายด้วย
สำหรับเลโก้นี่ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนั่งกับเลโก้ได้เลยครับ
อยู่ได้นานแสดงว่าปกติอยู่ไม่นานใช่ไหมหนุ่มคนนี้
ใช่ ตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะคือทำอะไรนิดๆหน่อยๆครับแต่ถ้าเป็นเลโก้เนี่ย
ค่ะ เออ
ยี่สิบนาทีทึ่งขึ้นเลยครับ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ก็เลยมาลูกมาต่อกัน
อืม คือฝึกความนิ่งเขาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเด็กเขานิ่งเขาจะรับสิ่งต่างๆได้ดีเขาจะแบบว่าได้เรียนรู้ได้ดีอะ
อืม อืม ก็มันจริงๆมันเรื่องของการต่อก็มันได้เรื่องของกล้ามเนื้อด้วย
ใช่ครับ
กล้ามเนื้อในการดึงถอนปักลงไปแล้วก็เรื่องของวิธีคิดการสร้างโครงสร้างอ่ะการเห็นภาพก่อนว่าเขาจะต่ออะไรยังไงถอนเข้าถอนออกโอ้ยนาก็เป็นหนุ่มวิศวกรหรือเปล่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โหอยากเป็นทหาร
ทหาร ทอทหารอดทนไหมเนี่ย
เยี่ยมมากเลยเอาละค่ะทีนี้เราคุยกันเรื่องของความสามารถที่คุณพ่อแม่ย้อนกลับไปก่อนไอ้เรื่องของคุณแม่บอกของเล่นอะไรก็ซื้อมาให้เล่น
อืม
ใช
แต่ทีนี้เนี่ยต้องถามว่าหลายๆครั้งหนุ่มน้อยของเราเนี่ย
่
เคยเคยไปแข่งประกวดหรืออะไรแล้วก็เฟลบ้างไหมคะ
มีค่ะมีก็ก็ พาไปเคยไปสอบตอนอสองเนี่ยไปสอบแนวสาธิตก็ไม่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 ได้ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็โอเคไม่เป็นไรลูกลูกฝึกแค่นี้ก็ก็โอเคแล้วก็คือไปแล้วไม่ร้องไห้คือปล่อยเข้าแถวแล้วยืนได้นิ่งไม่ร้องไห้คุณแม่ก็โอ้ดีใจมากแล้ว
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ เออเออ แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ใช่
แสดงที่บ้านไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสที่จะกดดันให้เขาแบบว่าต้องแบบต้องได้อย่างนั้น
ใช่
อ๋อไม่
อย่างนี้อย่าง
ไม่
ครับไม่
โน้นนะ
ไม่ไม่เคยคาดหวังคือเราก็เลี้ยงตามประสาอะค่ะก็คือให้เขาโตขึ้นเองให้ต่อยอดมีอะไรที่จะต่อยอดในการเรียนรู้ของเขาไปได้เรื่อย
อืม แสดงว่าหัวใจสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเลี้ยงแบบชิวๆ
ๆใช่ชิว
<laughs> เพราะจริงๆเองก็เห็นเด็กหลายคนบอกว่าคุณแม่จะเครียดมากเลยนะ
อ่า
เออคุณพ่อแม่ต้องแบบต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเวลาไปที่สนามสอบเออเวลาเตรียมสอบเคยไปดูเหมือนกันนะ
เออ ค่ะ
ครับผม
โอ้หลายครั้งเหมือนลูกจะลงไปต่อยมวยนะ
<laughs> ต้องฟิตกันเต็มที่
หยิบผ้าพาดหลังแล้วก็นวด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 นี่นะไว้ไหม่ลูกอะไรอย่างนี้แต่ก็ดีก็ถือเป็นกำลังใจอันนี้แซวกันเล่นนะแต่ว่ามันจะการชิวๆสบายๆมันก็ไม่สร้างแรงกดดันกับลูกของเรา
อืม ใช่ ใช่ใช่
เลี้ยงที่บ้านก็ปล่อยสบายพอไปแข่งแข่งขันพอลูกเราเฟลเราพูดยังไงกับลูกไหมฮะ
เออก็คุยกับเขาตรงๆจริงๆอุ้ยซีเรียสมากเลยตอนที่จะบอกผลลูกว่าเออลูกไปสอบแล้วมันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กลัวว่าเออเขาจะรู้สึกยังไงแต่เออของเคนนี่โอเคหม่าม้าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่เอาใหม่อะไรเงี้ย
เธอพลาดไปอ่ะ อืมอืมอืม คือเราบอกเลยเราโอเคอ่ะ
เออคือเราก็พยายามจะหาวิธีบางคนก็จะไม่พูดเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็คิดว่าเขาไปสอบมาเขาน่าจะจำได้นะว่าเขาไปสอบมา
<laughs>
ก็เลยว่าเออน่าจะบอกเขานะว่าเออเคนยังขยันน้อยไปหน่อยนักลูกอะไรเงี้ยคนอื่นเขาพร้อมมากกว่าเขาเลยสามารถที่จะสอบเข้าไปข้างในได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสเราต้องสู้กันใหม่นี่เราก็สู้มากันใหม่อีกรอบนึงแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม
เดี๋ยวปีปีหน้า
จำได้ไหมตอนไปสอบจำไม่ได้ไหมตื่นเต้นไหมเวลาไปสอบลูก
บอกเขา ต้องบอกเขาก่อนว่าวันเนี้ยจะไปทำอะไร
เขาจะ
ต้องแจ้งล่วง หน้า
ต้องต้องมีการแบบว่าเรียนรายงานล่วงหน้า
ใช่ ใช่ ต้องแจ้งล่วงหน้าว่า เออ จะไปทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วเขาก็จะไม่งอแงไม่อะไร
แสดงเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยนิ่งๆ คือไปแล้วมีสมาธิกับมัน คุณแม่คุณแม่บอกว่าต้องบอกเขาล่วงหน้าก่อนว่าเขาจะเจออะไร
ใช่
ครับ
ค่ะใช่
เป็นการเตรียมใจลูก
ๆ ๆ
ใช่
พาไปดูสถานที่ก่อนไหมคะ
เอ่อ ที่ไปสอบไม่ ไม่ได้พาไป
อืม แล้วพอเขาเจอของจริงปุ๊บ
ค่ะ
สังเกตไหมว่าเขาตื่นเต้น
เขาถาม เขาถาม "อืม ทำไมคนเยอะจังหม่าม้าเขามาทำอะไรกัน?"
เด็กเยอะมาก
เขามาเล่นลูก
<laughs> อะไรเงี้ย เจอครั้งแรกที่ ที่แบบว่าตอนที่ไปสอบครั้งแรกนี่แบบคนเยอะมากเขาก็จะแบบงงว่า
อ๋อ
เออ คนเยอะจริง ๆ อะไรเงี้ยจะตื่นเต้นนิดหนึ่ง
พวกสอบเตรียม
แต่เขาจะเป็นคนเก็บอาการได้ดีอะค่ะ เขาจะแบบว่าเวลาเจออะไรแปลกใหม่เขาจะนิ่งนิดหนึ่ง
จะนิ่ง
นิ่งแล้วก็มองก่อนสังเกต
อ๋อ แต่จับมือไว้
อา แต่จับมือไว้ เราก็ต้องจับแล้วก็พูดไปเรื่อย ๆ พูดไปเรื่อย ๆ ให้เขารู้สึกคุ้นเคยไปเรื่อย ๆ อะไรเงี้ย
อ๋อ สักครู่เขาก็จะชินเอง
ใช่ๆ
ๆใช่
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เพราะจริงๆ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยไปลองทดสอบสนามสอบก่อน
ครับ
ดูว่าเอ๊ะลูกเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน แต่หลายๆครั้งที่เจอนะคะ เด็กหลายคนไม่ยอมเข้าสนามสอบ ไม่มีโอกาสได้แม้แต่จะไปนั่งในห้องสอบด้วยซ้ำ เพราะว่าเจอกับคนแปลกหน้า <laughs> ลนกับสถานที่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่มาบอกกัน ก่อนจะไปไม่ใช่ตุ้มเดียวพาเขาไปเจอเลย <laughs> แล้วก็งง
<chuckles> ใช
บอ่กเขาก่อน บอกนานไหมคะ
คืนหนึ่งก่อนสอบ <chuckles> เพราะก็ก็ไม่อยากให้เขากังวล
ก็กระชั้นนะ
ครับ
กลัวว่าเขาจะเก็บไปคิดกังวล อะไรอย่างเงี้ย เพราะเด็กบางทีเขาโตแล้วเขาจะรับรู้
อ๋อ
รับรู้เรื่องราวได้บางส่วนแล้ว
นี่ที่ตอนนั้นไปสอบนานแค่ไหนแล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว แล้วมีการติวอะไรกันก่อนไปสอบไหมคะ
ติว ติว คุณแม่ก็พาไปติวเรื่องเชาวน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บอกเขาไหมว่าจะไปติวทำไมอะไรยังไง
เอ่อ ไม่บอก <laughs> บอกว่าไปเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยอืม <chuckles>
<laughs> เอ่อไปไปอ่าไปสนุกสนุกอืมแล้วก็ไปสอบก็บอกก่อนคืนนึงก่อนนะ
อาใช่
ใช่
ก็อย่างน้อยก็เป็นการ warning ล่วงหน้าอ่าพอไปถึงวันรุ่งขึ้นคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็มีอาจจะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะเพราะว่าลูกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ๆค่ะ ใช่ ต้อง ต้องแล้วแต่เด็กจริง ๆ
แต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นที่จะทำให้ลูกของเราเก่งนะคะนั่นคือการปลูกนิสัยความใฝ่รู้ไว้กับเด็ก
ครับ
อย่างคำถามที่เราถามว่าลูกผู้ชมเนี่ยชอบตั้งคำถามว่าอะไรหนุ่มน้อยคนนี้มีช่วงพีเรียดนั้นไหมคะ
มี มี ช่วง ช่วงเด็กอะค่ะ เป็นช่วงวัยเขาประมาณ สาม ขวบกว่าอะค่ะ
ทำไมทำไมทำไม
ใช่ทำไมมาก
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงคะเวลาเขาทำไมทำไมทำไม
ก็พยายามตอบนะ <chuckles>
ก็ก็ก็ ก็พยายามตอบไป
เคยเจอคำถามแบบอึ้งๆไหมคะ
มีก็มีนะครับ
ทำไมแบบ แบบไม่รู้จะตอบยังไงอะ <chuckles>
<laughs>
ก็จะบอกว่า "เดี๋ยวขอเวลาไปหาคำตอบก่อนนะลูก แล้วติดไว้ก่อน"
เขาไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเขาก็โอเค
เขาก็โอเคแล้วเขาบางทีเขาก็ลืม
เขาก็โอเค
เราก็พยายาม ถ้าหาได้เราก็จะกลับมาบอกเขา
อ๋อแต่แค่ดีเราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไร
ค่ะ
เขาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชมเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีนิสัยใฝ่รู้ก็เมื่อเขาถามถามถามแล้วมีคน feedback ตอบตอบกลับมา
ค่ะใช่
คือให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเห็นอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่ามีความกล้าที่จะถามต่อแล้วมันก็จะได้ความรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆเท่าที่เลี้ยงมาถึงตอนนี้ห้าขวบห้าขวบครึ่ง
ครึ่ง
ใช่ครับอืมครับผม
ครึ่งใช่ไหมห้าขวบครึ่งหนุ่มน้อยคนนี้เขาสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมที่คุณพ่อคุณแม่เห็น
สนใจไหม?
เอ่ออะไรที่ต้องใช้ความนิ่งของกับเขาว่าเขาจะทำได้ดี อย่างเช่นต่อ
อืม
Kennet ตอนนี้ไปลองเล่น Kennet ที่เป็นตัวต่ออีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เลโก้อะค่ะ
มันเป็นยังไงฮะ
เอ่อเป็นเป็นชิ้นส่วนหลากหลายรูปแบบเคนอธิบายสิครับ
อืมเคเน็ตเป็นยังไงครับลูก
Kennet มันเป็นยังไงลูก มันมีหลายทรงใช่ไหมแล้วยังไงต่อ มีแล้วมาต่อทำอะไรได้มั่งที่เคนต่อให้มามาดูอะเยอะแยะเลย
ต่อเป็นอะไรลูก เครื่องบินใช่ไหมลูก
ชั่วโมงนั่งเป็นชั่วโมงต่อตามแบบ
นั่งได้เป็นชั่วโมงนานนานกว่าเลโก้อีก
นั่งได้ ใช่ครับใช่
ใช่ใช่เขาเพราะว่ารูปรูปทรงมันจะหลากหลายมากกว่าทำเป็นกังหัน
<laughs> มันสนุกกว่าละ อ๋อ
คือเขาจะมีแบบมาให้ครับ
ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละวันจะมีแบบมาให้แล้วก็ให้ให้เด็กนั่งต่อ
คือเวลาคนเลือกเล่นซื้อของเล่นพวกนี้คุณพ่อคุณแม่เลือกกันยังไงฮะใครใครเป็นคนซื้อหรือว่าแบ่งแบ่งไอเดียกัน
<laughs> คนให้ซื้อ
อ๋อคุณพ่อ
ส่วนใหญ่จะใช่ครับจะซื้อแถวๆที่ทำงาน
ค่ะคุณพ่อจะ
แต่ต้องขออนุมัติวงเงินก่อนไหม
ค่ะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
<laughs> ไม่ไม่ได้ซื้อแพงเราเราซื้อเพราะว่าเด็กเนี่ยความสนใจเขาจะแบบแป๊บนึง
<laughs> อ๋อ
ครับ
อืม
พอเขาเบื่อเขาก็จะโละละเออเราเลยต้องแบบว่าไปเรื่อยๆคือไม่ไม่ต้องแพงแต่ว่าเอา
เขาก็เลิกไป ครับ
อ๋อ
แบบว่าหลากหลายเขาว่าอะไรเงี้ย
เออแต่แต่เป็นครอบครัวตัวอย่างนะคือการเลี้ยงลูกแบบไม่ต้องกดดันอะ
ครับผม ครับผม
ชิลๆสบายไปเรื่อยๆสุดท้ายลูกเรามันก็ได้ดีเองเพราะว่ามันไม่มีความกดดันหรือ pressure ไปลงที่เด็กไงฮะ
ครับ
คือสบายๆให้เขาลองไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นไอเดียสำคัญของครอบครัวในการเลี้ยงลูกด้วย
ค่ะใช่
นะคะอย่าลืมค่ะไปปรับประยุกต์ใช้กับครอบครัวคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าความสามารถของหนุ่มน้อยยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงหน้าเอามาให้ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะคะตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ปกป้องลูกน้อยต่อจากครรภ์ของคุณด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ อัลตร้าไมล์ออร์แกนิก อ่อนโยนเพื่อผิวบอบบางของทารกจาก Baby Mine
อาหารรักคุณ ให้สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิง ชนิดโอริซานอล ห้าพัน พี พี เอ็ม ช่วยเพิ่มคุณค่าให้ทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
แสบร้อนที่หน้าอกเนื่องจากกรดไหลย้อน